อันนี้คือเนื้อไทยเฟสผัดใบยี่หร่า
นี่เนื้อนะเป็น
เนื้อ
ครับครับ
เนื้อนะ
เป็นไทยเฟสครับผัดใบยี่หร่า
เนื้อวัวเนาะ ซึ่งเนื้อนี่คือมาจากไหนฮะ
ไทยเฟรนช์ผัดใบยี่หร่า
แล้วผมอ่ะใส่แบบ3พริกผมมีทั้งพริกจินดา
กินครับ
อ่า
พริกแห้ง
โหเผ็ด
แล้วพริกสวน
อันนี้คุณใช้เมนูว่า
อ่า
ผัดหมี่ฮ่องกงครับชื่อธรรมดาเลย
โอ้โหพี่จิ๊บ
ถ้าคุณมาเหลาริมทางหรือคุณอยู่ที่ไหนก็ตามอยากทานผัดหมี่ฮ่องกงอันนี้คือที่สุดอันนี้อร่อยจริง
เชฟเดชหมายความว่าแต่ละเมนูเนี่ยที่ลูกค้าของเหลาริมทางแฟนๆมานั่งปั๊บทานสั่งอะไรใน ที่จิ้มเข้าไปในเมนูเนี่ย
อืม
เมนูไหนที่ต้องใช้เวลาเตรียมกันนานมากๆที่ร้านพร้อมอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมในไทยนิยมชมอร่อยวันนี้ต้อนรับคุณผู้ชมที่เหลาริมทางของเชฟที่มีชื่อเสียงมากๆใครที่เป็นสายกินต้องรู้จักผู้ชายคนนี้เชฟเดชอภิเดชเร่งบุญมาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เว้
สวัสดีครับผมสวัสดี
ครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดี
ยสวัสดีครับ
ครับ
เชฟเดชคือแฟนคลับ168ชั่วโมงผมนะ
สุดยอด
ไปดูรายการผมตั้งแต่
โอ้ตอนเด็กๆเลยครับ
ภูมิใจมากแต่เคยฟังเพลงของพี่จิ๊บตั้งแต่สมัยทารกเลยแหละครับผม
โอ้โห
โอ้โห
โตมานิดเด็กๆดู 168
เนี่ยวัยรุ่น 90ด้วยนี่80เราก็ทันอยู่
คือ
แปดศูนย์
ระวัง
ร้องเพลงนี้ปั๊บจะเป็นวัยรุ่นทันที อายุยังไม่เกิน 17เท่านั้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็ดูหน้าพี่จิ๊บครับยังหนุ่มอยู่ตลอดเวลาอยู่เลย
ด้วยแล้วขอบคุณครับครับ
แล้วหน้าพี่ครับ
โอ๊ยอันนี้หนุ่มกว่า
อันแน่
นี่ครับและเสื้อเหลืองนั้นหนุ่มที่สุด
ครับผม แต่มาวันนี้เป็นเกียรติมากเพราะผมว่าเป็นแฟนคลับเขาผมเห็นเขาออกรายการเขาเคยมาช่องสามเคยเป็นรายการอาหารชื่อครัวสองโลก
ใช่
เขาก็ไปที่ครัวสองโลกแต่มีที่มาที่ไปเชฟเดชเนี่ยผมไม่ได้เป็นแฟนคลับเขาในรุ่นเชฟเดชนะเป็นตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เขา
ครับ
โอ
ใช่เลย
สมัย้ก่อนบ้านผมเวลากินเป็ดพะโล้เนี่ยต้องเป็ดพะโล้แม่สี
เป็ดพะโล้แม่สีนี่เป็นชื่อที่อยู่ในหัวใจของผู้รักการรับประทานมายาวนานจริงๆ
คุณ รัตนาธิเบศรใช่ไหม
ใช่ครับใช่
นนทบุรี
คุณพ่อนี่เป็นเถาชิวเองอยู่แล้วด้วย แล้วก็มา
เนี่ยแต่ก่อนนะคนจีนเรียกเขาชิวนะเขาชิว
ครับ
เข่าชิว
คือทำทุกอย่างเจ้าของร้านด้วย
ก็คือเหมือนแบบ
ลงมือทำกุ๊กอะเชฟ
ex chef เนี่ยแหละครับก็คือ
ใช่
อะ
แล้วก็
ครับ
ดูแลวัตถุดิบเองอะไรเองอย่างนี้ทุกอย่าง
ครับ
คือเรียกว่าเป็น one stop service เลย
ใช่ครับ
อืม
พ่อครัวใหญ่อะ
เพราะสมัยก่อนใช่เพราะสมัยก่อนเขาไม่
ใช่
เอาเงี้ย
ได้เรียกกันว่าเชฟอะไรเงี้ยในครัวจีนเรียกว่าเถาชิว
ไม่มีคำว่าเชฟเขาชิว
เข่าชิว
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ชื่อภัตตาคารแม่สีถูกป่ะสมัยก่อนรัตนาธิเบศรเนี่ยรายการทีวีถ้าย้อนกลับไปแบบ30
ครับใช่ครับ
ปีที่แล้วต้องมาถ่ายร้านนี้หมดเยอะมากคุณเด็กๆจำได้ป่ะเนี่ย
จำได้ครับจำได้บ้าง
เยอะป่ะ โอ้โห
เป็นร้านเด่นดัง
ก็เยอะอยู่
นะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะภัตตาคารแม่สีใช่ไหม
ประจำจังหวัดนนทบุรี
ใช่ครับ
ไม่มีมาตั้งแต่
ตอนขยายถนนครับ มาจากที่แบบไม่ใช่ว่าขายไม่ได้แต่ว่าเศรษฐกิจ
ครับ
ตอนที่ว่าพอขยายถนนปุ๊บเนี่ยจากที่เรามีที่จอดรถริมถนนริมทางจอดได้เยอะๆอยู่เนี่ย มันฟุตบาทถึงหน้าบ้านเลยครับ
โอ้ครับ
ครับ
ฟุตบาทเพราะเขาเกิดความพัฒนาของเมืองแล้วก็รถไฟฟ้าสะพานยูเทิร์นมันมาหมดเลยครับ
ครับ
แต่ชื่อเนี่ยเป็นตำนาน
เป็นตำนาน
แม่สีเป็ดพะโล้นี่โอ้โหแบบว่าคือ
อ่าเป็ดพะโล้
เชื่อไหม
สุดครับ
แม่สี
ใช่
อาม่ายังเคยแบบมีแบบเป็ดพะโล้แต่ก่อนเจ้าเก่าอ่ะที่อยู่ไกลๆอ่ะแต่ก่อนอ่ะรัตนาธิเบศรคือบ้านผมอยู่สุขุมวิทเองประมาณ
จังหวัดนนท์ อ่า
ครับครับ
เขาก็จะแบบอ๋อไม่สีไม่มีแล้ว
มา
โชคดีมากอะที่วันนี้ผมมาเจอจานนี้ครับคุณผู้ชมจานนี้
ถูกต้องตรงนี้เลย
โอ้
ใช่
อันนี้คือสูตรเป็ดพะโล้แม่ศรีคุณ
โห
นี่เลย
ถูกไหมเชฟ
ชื่อเสียง
อืม
ใช่ครับ
ข้ามเจเนอเรชันมา
แต่พอมากลายเป็นรุ่นแบบ เชฟเดชที่แบบเขาเคยผ่านหลากหลายรายการคุณทำอะไรต่อไป
อ่า
ก็คือผมพองแบบเดิมทุกอย่างแต่คือผมเพิ่มกลิ่นอายความหอมความคือเราพัฒนาสูตรจากคุณพ่อให้มากขึ้น
นี่ มีการต่อยอด
อ่า
ให้มากขึ้น
รักษาแบบเดิมไว้
รากเหง้าเดิม
ใช่
นะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมคือความเป็นเชฟเดชที่ให้เหมาะกับปีพศนี้
ครับ
อ่า
ใช่และเป็นเชฟเดช
ใช่
พัฒนาน่าจะกลมกล่อมมากขึ้น
ที่ เรียกว่าเดินสายเป็นที่รู้จักทางสื่อทั่วประเทศมาแล้ว
ครับ
ครับ
จานนี้เลยอย่างนี้เลยต้องบอกก่อนนะทุกครั้งเรามาไทยนิยมชมอร่อยเรามาอุดหนุนให้กำลังใจเจ้าของร้านด้วยแล้วก็ราคาเนี่ยนะครับที่เจ้าของร้านจะบอกเวลาคุณผู้ชมมาชมมาชิมที่นี่ก็ต้องเป็นแบบนี้เลย
อืม ก็
ครับ
อย่างนี้จานนี้เท่าไหร่
130 บาทครับ
ไม่มีกระดูกนะครับเต็มเต็มนะฮะเมื่อกี้เต็มนะผมสามคนตักไปแล้วนะครับ
อื
พูดแล้วก็ตักต่อนะฮะ
เป็นไงพี่อาม
อืม ฉ่ำชุ่มฉ่ำ
โหหนานุ่ม
อาหารเหลาอ่ะคุณ
เข้าใช่ใช่
คือเป็ดเนี่ยต้องนิ่มแล้วก็ความหนึบความเป็นรสชาติของแบบ
นะ หอม อืม
ซอสเนาะ
ครับ
โอ้โหคุณ
มันไม่ง่ายนะได้อย่างเงี้ยคุณ
โอ้
ครับ
ทำยังไง
โหเชฟ
เป็ดเราต้องใช้คัดไซส์พิเศษครับของผมอะใช้ไซส์
ฮะ
XL
คือใหญ่สุด
XL
ใหญ่สุด
เพราะอะไรมัน
มันมีใหญ่กว่านี้ครับมัน XXXL แต่อันนั้นมันจะใหญ่แบบนั่นแหละ
ไม่แล้ว คือถ้าใหญ่เล็กมันต่างกันเนื้อมันยังไง
เนื้อมันอาจจะฟ้ามเปล่าไม่รู้นะ
แล้ว ในมุมผมอะไม่มีผิดมีถูกแต่มันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนที่เราจะดึงเอกลักษณ์ของขนาดหรือตรงนั้นได้ยังไงส่วนตัวผมเองนี่ชอบใหญ่ที่ความเป็น XL เนี่ยหนึ่งเนื้อ มันจะหนานุ่ม
อืม
อืมอืม
เพราะว่าการที่ตัวเล็กอะ เนื้อมันจะบางมันจะติดกับกระดูกอันนั้นมันต้องเหมาะสำหรับ
อืม
อืม
การที่ว่ามันเป็นบ้านเป็นไร่ทุ่งที่ต้องสับ
ครับ
ครับเป็นไร่ทุ่งอ่า
แล้วกระดูกกินกันแบบในวง
อ่ามัน
แต่อย่างเงี้ยพอขึ้นภัตตาคารปุ๊บเรารู้สึกว่าเป็ดมันต้องหนาๆเนื้อฉ่ำๆอกต้องไม่เหนียวบางคนก็มองว่าเป็ดเนี่ยยังไงก็เหนียวยังไงก็ต้องสาบยิ่ง
อ่า
มันไม่เหนียว
ตัวใหญ่ แต่ของผมเนี่ยจะทำยังไงก็ได้ให้มันนุ่ม
มันนุ่ม มันนุ่ม
และให้มันหอมอย่างทุกอนู
อืมจริงๆเลย
มันมีส่วนที่เป็นเลือดหรือเครื่องในหรือไส้ไหมครับเพราะว่าคนชอบกินเครื่องในกันด้วยต้องถาม
มีครับ
อ้าวโห
มีอะไหล่เป็ดด้วยมีปีกเป็ดปีกเป็ดตุ๋นพะโล้อบหม้อดิน
อะไรเป็ด
อันนี้อะไรครับเชฟ
อันนี้คือเนื้อไทยเฟรนช์ผัดใบยี่หร่า
นี่ เนื้อนะเป็นเนื้อ
เนื้อ
ครับครับ
นะ
เป็นไทยเฟรนช์ครับผัดใบยี่หร่า
เนื้อวัวเนาะ ซึ่งเนื้อนี่คือมาจากไหนฮะ
ไทยเฟรนช์ผัดใบยี่หร่า
แล้วผมอ่ะใส่แบบ3พริกผมมีทั้งพริกจินดา
คุณครับ
อ่าโหเผ็ด
พริกแห้ง แล้วพริกสวนความเผ็ดแต่ละชนิดไม่เท่ากัน
ครับ
อืม
ความหอมแต่ละชนิดของพริกแต่ละชนิดก็ไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
นะผมก็เลยดึงเอกลักษณ์ของเขาน่ะให้มันมาให้มันแมทกันที่สุด
อืม
อืม
อ่า
แล้วเราก็เพิ่มใบมะกรูดซอยเล็กๆลงไปอีกเพื่อดึงความหอมดึงความเป็นอโรมาสมุนไพร
อืม
โอ้ครับ
เพราะว่าตัวใบมะกรูดอ่ะมันจะมีความเป็นอโรมาอยู่แล้ว
ครับ
นี่คนอื่นซอยอ่ะ
อืม
มันก็ยังเห็นเป็นซอยๆเป็นเส้นนะ
บางบ้านแค่ฉีกธรรมดา
อันนี้ขนเลยนะฮะเขาเรียกว่าแฮร์เลยเส้นผมเลย
<laughs>
คือต้องบอกว่า
บางเฉียบ
ไม่กินลำบากครับถ้าไม่กินนี่ลำบากเขี่ยออกนี่ลำบากเหนื่อย
ครับ
ต้องบอกว่าดึงเอกลักษณ์
เคลียร์ออกลำบาก
เก่งมาก
ของความเป็นพริกแต่ละชนิดมาเนี่ยไม่ได้เป็นแบบขนมผสมน้ำยานะคือเราต้องมีความรู้อย่างลึกซึ้งถึงชนิดและประเภทและรสชาติเราถึงสามารถนำมาผสมกลมกลืนด้วยกันให้มันเป็นเคมีที่เข้ากันแล้วให้ความอร่อยสูงสุดกับผู้รับประทานได้
โอ้เชฟเดช คุณ อืม โอ้เชฟเดช
ใช่
จริงนะ
คุณสุดยอด
เพราะอย่างกะเพราถ้าแบบโบราณอ่ะถ้าใส่พริกแห้งเดียวผมก็มองว่ามันพริกแห้งมันหอมนะมันอร่อยนะแต่มันขาดกลิ่นอายบางอย่าง
อืม
อืม
แต่พอผมดึงอย่างพริกสวนมาเนี่ยโอ้โหมันเผ็ด
โอ้มันได้
ร้อนแรงแต่มันมีกลิ่นหอม
มีกลิ่นหอม
ส่วนพริกจินดาเผ็ดนวลๆสไตล์บ้านๆมีปกติอยู่แล้วมัน
อืม
อืม
ก็ดึงเอกลักษณ์ของความหอมเข้าไปอีก
อ๋อสามพริก
ซึ่งจริงๆของผมจะ มีกะเพราอีกแต่จริงๆของผมเนี่ยอีกอันหนึ่งของผมอ่ะเป็น3พริก3กะเพรา
นี
สามพริ่กสามกะเพรา
สามพริกสามกะเพรา
ใช่3พริกพริกแบบเดียวกันแต่สามกะเพราของผมก็คือมีกะเพราขาวก็คือกะเพราธรรมดากะเพราเขียว
อ่า อ่า อ่า
นะครับแล้วก็กะเพราแดงก็คือกะเพราป่า
อ่า อ่า
3กะเพราควาย
ไม่เคยได้ยินกะเพราควาย
กะเพราควายก็คือยี่หร่าครับ
ยี่หร่าคุณยี่หร่า
อ๋อ
ใบมันจะใหญ่
อ๋
ก็ยี่หร่าเนี่ยแหละ
กลิ่น
ออ๋อ
ผมก็เลยเอา
มันจะจัดจ้าน
มาหั่นรวมกันแล้วพอเป็น3ใบกะเพราเนี่ยความหอมมันแตกต่างกันกะเพราแดงเนี่ยมันก็หอม
ที่สุดอะ เนี่ยพอคุยกับคนที่แบบ
หอมสุดๆ
คุณนี่
ทำเรื่องอาหารเนี่ย
เนอะ
มันจะลึกซึ้งไง
มันจริงว่า
เหมือนเราได้ความรู้ไปด้วยอย่างที่เรียกว่า คือเป็นความรู้ที่วิทยาทานเลย
คือคุณต้องไปเชฟไม่คุณพูดหรือว่าทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอก
เนอะ
ความทีเด็ดของซุปกระเพาะปลาถ้วยนี้ครับ
โอ้
อันนี้ข้อแรกเลยอ่ะตั้งแต่ตอนเลือกวัตถุดิบตัวกระเพาะปลาเราต้องใช้กระเพาะปลาแท้แล้วก็เจ้าประจำที่เราสั่งจากโรงงานโดยตรง
ฮะ อืม
อืม
จนโรงงานตอนหลังๆบ่นแล้วว่าของขาดตลาดเพราะเชฟเดช
อืมคุณครับ
ไม่
<laughs>
<laughs>
ก็เราจะล็อกไว้เลย
โอ้โห
ครับ
คือ
คุณ
แล้ว
คุณภาพต้องอยู่ในมาตรฐานของเชฟเดชเท่านั้น
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
ครับ
อ่า
พอเราเปลี่ยนเจ้าบางเจ้าก็จะออกหืนจะออกอะไรเงี้ยหรือไม่ถ้าขาดตลาดจริงผมก็ต้องเดินเยาวราชเองเพื่อไปเลือกเอง
อืม โอ้โห ผมแอบเห็นนี่มีเนื้อปูอยู่นี้ด้วยนะ นี่
อันนี้ซุปปูหิมะ
นี่
อืม
ซุปปูหิมะอันนี้ก็หาทานยากแบบสุด
เนี่ยถ้าสมัยโบราณเนี่ยครับน้ำแดงน้ำขาว
เชฟเดชหมายความว่าแต่ละเมนูเนี่ยที่ลูกค้าของเหลาริมทางแฟนๆมานั่งปั๊บทานสั่งอะไรใน ที่จิ้มเข้าไปในเมนูเนี่ย
อืม
เมนูไหนที่ต้องใช้เวลาเตรียมกันนานมากๆที่ร้านพร้อมอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ
อืมอืม
นี่ต้องอย่างนี้
ใช่
ต้องอย่างนี้
ๆอร่อยนี่
เคี่ยว
โอ้
8 ชั่วโมงคุณ
สบายคอเลย ไหลลื่นลง
แล้วก็คือตัวน้ำซุปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกราดหน้าเราหรืออย่างโกยซินหมี่ราดหน้าหรือจะเป็นกระเพาะปลาเนี่ยครับใช้เบสเดียวกับน้ำซุปหูฉลามก็คือเบสน้ำซุปแบบชั้นดี
สู่กระเพาะ
ใช่
เราจะไม่ใช่แบบว่าเอาแค่น้ำมาใส่ซีอิ๊วไม่ใช่ไม่ใช่
เรียกว่าน้ำ คือน้ำสต๊อกที่แบบเหมือนอยู่ในเหลาอ่ะ
ใช่ครับ
แล้ว
ต้องเคี่ยวต้อง
เราก็แน่นอนมีโอกาสได้ไปรับประทานอาหารในเหลาเยอะแต่เหลาริมทางที่เนี่ย คือเขาที่สุดจริงๆแต่ที่เป็นพระเอกของวันนี้คือจานนี้ครับ
ว่าคือผัดหมี่ฮ่องกงนี่แหละครับแต่ผมมั่นใจว่าไม่เหมือนที่อื่น
ไม่เหมือนที่อื่นแต่ผมดูหน้าตาผมยังเหมือนอยู่นะ
ไม่เหมือนที่อื่น ใช่ครับไม่เหมือนที่อื่น
ผมดูหน้าตายังเหมือนอยู่
โดยเฉพาะเส้นยังไงก็ไม่เหมือน
อ้าวอ้าว
ร้านนี้เอาเข้าปากผมไม่เห็นธรรมดาสักอย่างเลย
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
นี่นะครับ
อร่อยมากคุณผู้ชม
ตักแล้วต้องเติมนะครับพูดสั้นๆคำเดียว
เอาตรงตอนแรกเมื่อกี้เชฟเดชบอกว่า แตกต่างผมก็ประมาณหนึ่งไม่ถึงกับเชื่อ
โอ้พี่จิ๊บนี่ถูกหลักพี่ชัย
ตักแล้วต้องเติม
รู้
ยุทธนิด
อีก
ว่าเขาเป็นคนเก่งแต่ไม่คิดว่าเก่งขนาดนี้
นึงอ่ะ
อร่อยจริงๆ
ตักแล้วก็ต้องเติมอีก
คุณทำให้แบบ
โอ้พี่จิ๊บนี่ถูกหลักถูกหลัก
สิ่งที่ผมเคยทานเนี่ย ยกระดับไปอีกอันหนึ่งเลยอันนี้คุณใช้เมนูว่า
ปรับตุนดู อ่า
ผัดหมี่ฮ่องกงครับชื่อธรรมดาเลยครับ
โอ้โหพี่จิ๊บ
ถ้าคุณมาเหลาริมทางหรือคุณอยู่ที่ไหนก็ตามอยากทานผัดหมี่ฮ่องกงอันนี้คือที่สุดอันนี้อร่อยจริงๆอร่อยมากคุณ
จานไม่เล็กเลยครับ ซึ่งจริงๆแชร์สองคนตอนแรกคนก็บอกว่าจานนี้ 120 ผมก็บอกโอ๊ย
เฮ้ยใหญ่นะเนี่ย
ราคาแต่พอเห็นปริมาณเสร็จเขาจะแบบโอ้คนเดียวจุกอะ
แล้ว
มัน
ปริมาณเนื้อปริมาณ
ปริมาณอันนี้ไม่ได้ทำให้รายการนะครับ
อ่า
เนี่ยทำขายจริงๆก็คือ portion นี้เพราะทุกอย่างชั่งตวงวัด
อ่าถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
นี่แหละที่เราต้องการ
ทุกอย่างชั่งตวงวัด
เพราะเราบอกเชฟเดชบอกว่าเอานะรายการเรานะคนที่มาทานต้องได้ปริมาณนี้และราคานี้ด้วยนะ
ชั่งตวงวัด
อืม
ครับ
120คุณต้องจานอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อืม
ทั้งปริมาณ
จานที่คุณใช้ก็จานเหลาอยู่นะ เนี่ยใช้ต่างๆเหล่านี้คืองานเหลาอะ
อ่าอ่าวัสดุดีครับ
งานเหลาวัตถุดิบดีนะครับรสชาติอาหารคือที่สุดความสามารถของเชฟเป็นที่รับประกันได้
โอ้โหเทพ
เหลาริมทางวันนี้
เดี๋ยว
เชฟเดชทำร้ายผมอะ ทำร้ายผมเพราะอะไรดูดิ
ทำร้าย
ดูแบบเหงื่อดูอะไรดิมันสนุกแล้วมันแบบ
แต่มันเป็นเหงื่อแห่งความสุขเนี่ย
คุณนาคุณตือผมชอบเส้น
เน
อร่อยจริง
อร่อย
อะ
มันหอมนี่ไม่ใช่ว่าแค่เข้าไปแล้วมันมีความรสชาติเฉพาะนะ หอม
ที่นี่คือเหลาริมทางนะครับฝากร้านหน่อยครับ
ใช่ใช่
ครับผมเชฟเดชนะครับเจ้าของร้านเหลาริมทาง by เชฟเดชนะครับปัจจุบันมี2สาขานะครับก็คือสาขาเลี่ยงเมืองนนท์นะครับแล้วก็สาขาราชพฤกษ์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้คือเหลาริมทางในตอนนี้อาหารเมนูต่างๆที่ไม่อยากให้พลาดนะครับมีเยอะแยะมากมายจริงนอกจากที่เต็มโต๊ะอยู่ตรงนี้แล้วราคาที่นี่ยังสุดยอดและสำคัญคือผมอยากจะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมากๆใครนิยมมาชมแล้วเราอยากชมว่าอร่อย
จริงๆ
อร่อย
ครับ
อร่อยครับรสชาติภัตตาคารราคา
ครับ
ราคาริมถนน
ริมถนนเหลาริมทางกับเชฟเดชคร
เยั
บเย้้